เอาจริงก็ถามว่าอยากเป็นไหมก็อยากเป็นนะ แต่ก็ไม่ได้เป็นนะฮะ น่าจะเพิ่มโอกาสที่ได้เป็นมากกว่าเดิมนะคือเขาไปทำท้าก่อน อืม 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 อ่ะ เลยเอาใหม่ ก็ไม่ค่อยได้ยากนะอันนี้ จึ๊บอะเลย อันนี้ง่ายนะ จึ๊บนะง่ายจะตาย ที่ โอ ทู นะฮะมีคนดูกล้อง ว่าผมไปฆ่าคนที่ดูกล้องก่อน จริงไฟไม่ต้องไปแก้ก็ได้นะแต่ว่าแก้ไปเถอะจะได้กดปุ่มได้ นะ มันก็แบบมองเห็นได้ปกติเลยอะ จริงนะเนี่ยดู มองเห็นได้โคตรปกติอะเออ สีขาวครับคุณมีอะไรแก้ตัวไหมครับ เอออันนะก็แน่นอนครับเครื่องมือสีขาวอยู่แล้ว สีขาวสีขาว โน่จะได้เป็นไหมนะ โอเค ก็ ไม่ได้เป็นเหมือนเดิมมาแล้ว เฮ้ยผมมีสแกนโอเคไม่ได้เป็นแต่ก็มีสแกนก็ถือว่ามีคุณค่าแต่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 โอเคพอก่อน สีเหลืองก็มีเหรอ อ้าวสีเหลืองมีไหมเฮ้ยมีไหมเนี่ยเราอะมีเปล่า เอาดีๆมีไหม เอาไหมเอาดีๆมีไหมเนี่ยหรือห้องมินิปิดวิชั่น ไม่แน่ใจ น่าจะไม่ได้ปิดมั้งสีเหลืองน่าจะแบบทำเล่นนะฮะ ตามสีขาวดีไหม ก็ต้องเกาะกลุ่มนะตามสีฟ้าอ่อนละกัน เราไว้ใจนายนะสีฟ้าอ่อน เราควรจะพาสี ฟ้าอ่อนไปดูสแกนดีไหม ก็ ก็ มามาดูมาดูนี่โอเคโอเค ก็ก็ชัดเจนแล้วละ มันมีโอกาสที่จะเป็นสี ฟ้าอ่อนก็สูงนะ ฟ้าอ่อนดูแบบงึกงักงักมันเป็นงึกงักงัก ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมเล่นพี่ เฮ้ยเฮ้ยแต่มันแบบ มัน มันมันน่าสงสัยนะ ผมว่าสีฟ้าอ่อนน่าสงสัยนะแต่ก็ไม่ชัวร์นะฮะตามไปก่อนถ้าเขาคิ้วผมนี่ก็คือใช่นะ เฮ้ย มันค้างอ่ะมีคนเข้าไปอยู่ข้างในเหรอ มาดูนี่มาแกมาดูซะ อ่ะไปละ เฮ้ย นั่นไง โอ้เฮ้ย ไม่มีคนดูเลยโอ้ จบละจบละ โอเค
แกคนเดียวก็ได้
ไม่เป็นไรก็ ไหน
เฮ้ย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 
เพื่อสีฟ้าอ่อนดูนะ ฟ้าอ่อนดูนะ ฟ้าอ่อนดู ดู ดูสีฟ้าอ่อนเอาสีฟ้าอ่อนหายโอ้ไม่เป็นไรหรอก อ๋อ ผมจะต้องบอกเขาจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอเคขอบอกก่อน เออฉันมีสแกนนะ มาดูแล้ว เฮ้ยแต่เอาจริงนะเพื่อนบอกว่าสีฟ้าอ่อนเออใช่ใช่ yes ใช่ถูกต้อง yes yes ฮิมซาด เออใช่แล้ว เขาน่าสงสัยมากใช่ครับ สวย ไม่ยากเลยเฮ้ยหรือว่ายากถามว่ายากไหมมันก็ ก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกนะก็ก็นั่นแหละครับ อะไรวะ อะไรอะแต่มันน่าสงสัยจริงๆนะคุณผู้ชมเหมือนมันทำแบบ เหมือนมันทำเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่า common task อะแต่ห้องนี้นี้มันไม่มี common task อันนั้นไง เออจบปะจบปะจบ จบ ขอไปดูสีสีแดงก่อน โอเค
お前はもう死んでいる。何？
ครับ สีแดงครับ สีแดงครับสีแดงครับ สีแดงครับ คิวต่อหน้าผมเลยครับ อ่าเพื่อนบอกว่าสีน้ำตาลปลอดภัยใช่ใช่ทุกคนเขาสสีขาวบอกว่าเราสแกนสีขาวบอกว่าผมสแกนนะฮะแน่นอน easy เลยสีแดง สีแดงสีแดง ฮิม คิว ที่ launchpad เออเขาคิวที่ร้านแพนช์ ใช่ บ๊ายบายสีแดง <laughs> สีแดงคิวนะฮะผมเห็น อ่ะไม่ยากเลยนะฮะโคตรง่ายนะฮะ <sighs> easy อืม ดูซิว่าผมจะได้เป็นหรือเปล่านะ อ้าวงานหนักละงานหนักตรงไหนด่านนี้นะครับเป็นด่านที่ มันกว้างนะฮะแต่ก็ไม่ได้กว้างเท่าด่านด่านที่สามนะฮะแต่ว่าด่านเนี้ย มันไม่สามารถปิดประตูได้เว้ยอันนี้คือผมไม่ค่อยชอบเลย มันปิดประตูไม่ได้ไง จะคิวอะอยากคิวอะแต่คิวไม่ทันอะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ อืม และผมจะไม่พูดแล้วกัน นะฮะ ดู อะไรอะ ฉันฉันเห็นนะว่าเป็นใคร สีขาว สีชมพูบอกสีขาว เอออย่างนั้นแหละปั่นกันเลยปั่นกัน อย่างนั้นแหละมันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ครับ เราคือ imposter นะฮะ คือมันเริ่มเล่นยากแล้วล่ะนะเอาจริงเอาสีขาวออก อะเอาสีขาวออกอะ โหวตใครเดีย โหวตใครอะ โหวต skip ผมโหวต skip skip ใช่ถูกต้อง skip ใช่ skip ครับ skip skip นี่สีน้ำตาล น้ำตาลโหวตผมไม่ใช่สีน้ำตาลโหวตผมไม่ใช่ผมโดนโหวตนะฮะใครโหวตไม่รู้นะฮะ คิวสีดำดีกว่า ดีนะที่ห้องนี้ปิด เขาเรียกว่าปิดไอ้นี่ เอา เอา สวยเลย คราวนี้เอาเอาก็ไม่สวยแล้วคิว cooldown คิวนานคิว cooldown นานมากนะฮะ ผมก็จะยืนรอตรงนี้แล้วกัน อืมยืนรอไป ไม่ให้ใครรู้นะไม่ให้ใครรู้ทั้งนั้น ยืนรอไป ยืนรอ โอเคมีคนแก้เรียบร้อยแล้วนะฮะ สีชมพูกดปุ่มนะฮะ ยังไม่ได้คิวใครเลยอ่ะ ใครวะ Never mind Never mind คือใคร เหม็นมี Never mind เลย เออ นั่นสินะ ผมจะไม่พิมพ์อะไรละกัน อืม สวย เฮ้ย ชมพู อะไรอ่ะ J S B S J S B S ไม่เห็นมีใครเลย J S B S คือใครวะ เออ สวย มีแต่แบบอะไรเนี่ย อะไร อะไรเนี่ย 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 เอ้า อะไรวะ เอ้า มันผิด อะไรเนี่ย โอ้ ต้องฆ่าอีกประมาณสี่ สี่คิวนะฮะ โห สี่คิว ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ สี่คิวเนี่ย คิวคูลดาวมันก็แบบไม่ได้น้อยๆนะ สี่คิวนี่คือแบบ โคตรเยอะ สี่คิวนี่คือแบบเยอะมากนะฮะ อย่างเยอะอะ สี่คิว ผมจะไม่ฆ่านะฮะ เพราะว่าคิวคูลดาวมันยัง มันยังมันยังไม่มานะ มาเร็ว อ่ะ แก้ให้เลย ซื้อใจก่อน ซื้อใจ ซื้อใจ ซื้อใจก่อน ซื้อใจนะ ซื้อใจไป ซื้อใจไป ซื้อใจไปนะฮะ ฮาร์กนี้มันทำนานไง เออ โอเค ทำเสร็จแล้ว มาเร็ว ออกไปเร็ว ไปออกไป ไป ตัดคอมมูแม่งเลย เฮ้ย ควรตัดไฟนะ เอาจริง ตัดคอมมูทำไมเนี่ยผมเนี่ย ผมละโคตรง่อเลย ไม่มีใครมาเลยว่ะ ลงท่อดีกว่า ไม่มีคนอยู่เลยเหรอ เฮ้ย อืม หนึ่งคิว หนึ่งคิวผ่านไป หรือไม่สิ มันต้องมาตรงนี้ ฮะ เฮ้ย มันถูกแก้ได้ไงวะ อ่าตรงนี้แหละ ปิดไฟ ไม่สิ ปิดไฟไม่ได้ ปิด เอ่อ ปิด โอ ทู แล้วกัน ปิด ปิด โอ ทู ดีกว่า เออ ปิด โอ ทู ปิด โอ ทู ปิด โอ ทู อืม สวย ปิด โอ ทู ละ ทำไรอะ เปิดโปรเหรอ ไม่แก้อะ เอ้า เอ้า ไม่มีคนมาแก้ด้วย ต้องคิวอีก ไม่รู้ คือมันมันยากนะฮะ มันยากจริง คิว cooldown อย่างเยอะ impostor ก็มีแค่คนเดียว มีผมคนเดียวอะฮะ คือมันเล่นยากจริงๆนะ เออ อะไรเนี่ย ฉันเห็นบอล ฉันเห็นร่างที่ออฟฟิศนะฮะ ผมต้องคิวอีกสามคิว ต้องคิวอีกสามคิวเนี่ย รอบหนึ่งยังคิวได้แค่ รอบหนึ่งยังคิวได้แค่ตัวคนเดียวเองอะ สามคิว ถ้าเตะคนออกไปได้ก็สองคิว is green โอเค จริง is green ก็ โอเค ก็ รอเขาโหวตก่อน I think is green สวยเลย red and green red and green โหวต โหวตสีเขียวเข้มก่อน โอเค ไม่มีใครโหวตผมเลย ไม่มีใครสงสัยผมทั้งนั้น ไม่มีใครสงสัยผมทั้งนั้น สีแดงกับสีเขียวเข้มนะฮะ โดนสงสัยนะฮะ รู้สึกมันจะมีผม มันจะมีคนสงสัยผมหนึ่งคน สีเหลืองนะ สีเหลืองแน่เลย สีเหลืองก็สงสัยผมแน่นะฮะ อ้าว ไม่มา ทับท้าก่อน โอเค สีแดงกดปุ่มนะฮะ อะไรฮะ อะไร อะไรครับ มีอะไรครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ สีแดง สีน้ำตาล
สีแดง
เออ สีแดงครับ สีแดงครับ
โพส
สีแดงคงผมไม่ไหวแล้ว ผมจะต้องแบบแถแล้ว
เตอร์ สีแดงคือ Impostor
blue and white safe ฮะ สีน้ำเงินกับสีขาว ฮะ ฮะ ทำไม เดี๋ยวนะ สีขาวใช่ สีขาวปลอดภัยนะฮะ สีขาวเขามาเขาน่าจะหมายถึงสีฟ้าอ่อนนะฮะ ในขณะที่สีเหลืองนะฮะ บอกให้โหวตสีน้ำตาลนะฮะ
เครื่องส่งทางไกล
ฟ้าอ่อนบอกว่าเป็นผม
อ่ะแล้วจะเขาให้ทำ
ก็ต้องฆ่าสี ต้องตัดไวไฟ
เขียนไว้
ผมตัดแต่อะไรที่มันไม่ไม่มีประโยชน์อะ
เครื่องใช้ อะไร
ไม่มีใครไปแก้ทั้งนั้นอะ
สนทนาเกี่ยวกับเครื่องใช้ในการ
ถ้าไม่มีใครไปแก้ก็
เก็บบันทึกภาพและ
ก็คือแบบ มัน easy เลยอะ เพราะว่าคอมมูมันแก้นานนะฮะ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว บันทึกภาพหรือภาพแล้วเขียนอักษรภาษา
คอมมูมันแก้นานนะฮะ
ที่อยู่หน้าชื่อ เดี๋ยว อยู่หน้าชื่อ
คอมมูมันแก้นาน เนาะ
เครื่องใช้ เครื่องใช้ลงใน
โอ้
ชุมชน
เรียบร้อย
ภาพ
ผมควรจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ไหมเนี่ย
ให้เขียนยังไงเนี่ย เขียนอักษรภาษาอังกฤษ เนี่ยภาษาอังกฤษ
A B C D
ทีนี้อะไรที่มัน
E
มันคล้ายกันในนี้
นะ
กล้องทางไกล นี่กล้องทางไกล
เราต้องคิวสีฟ้าอ่อนไม่ก็สีแดง
เขียนนี่ตัวนี้นี่
ไม่เราต้องคิวสีแดงนี่ว่า
แล้วนี้
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
วิดีโอป่ะวิดีโอ
เดี๋ยวนะ
ก็เขียนนี่ตัวภาษาอังกฤษไว้ใน
เอ้า ง่ายเลยดิ อ่ะ โอเค โอ้โห
อืม
สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
นี้นะอันนี้
โอ้โหยังงานเกม